อาเนอาสาน
ดวงพันแพ้ว คือแต่ยาเป็นนกแก้วสามประการเครือ
แล้วกราบ
ส่วนคน ธรรมดา
ถ่ายรูปกับผู้นั้น ลอยบ่มันมาสิบปลาย ยอดมันแล้วอันนี้
เออ ขึ้นท้องขึ้นท้อง
ตกชาติได้ไม่ดีแล้ว ตกชาติอยู่ที่ในวัด
นี่โกงชาติ
ตกชาติที่ตรงงานไงเด้อ นอกออกเด้อ บ่ายโมงนึงเด้อเต่า
อาเนอาสาเนทาเนกามเนจาปิสัพ กาสวันทามิพันเตสัพพังอปลาตังขมัตเมปันเต ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิวันทามิปัน พันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสลาเนนะสหปัญจสุงลักขณาทายาติสลาเนนะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตมิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สุราเมรยามัสสะปะมานิปัญจติกะปะทานิจติรวัติตุเม สาธุสังฆังสังคัตวาอัปมาเตนะรคิตปาน
สาธุภันเต
ิ สีเลนะสีเลนะนิพุติยันติ
มารดาครูปัสอาจารย์ปู่ย่าตานายบุตรีบุตราสามีภรรยา ภรรยาทั้งหลาย <coughs> สรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะก็จะได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกข้าทั้งหลายได้เอาเข้าใส่บาตรในเวลาวันนี้ขอพระพุทธจงตังอาลามิหังพระโคโหมิสาธุสาธุอนุโมทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตปานะสารนังกัสสามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิ ตนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสา สิวิตัง นิพานังสารนังกัสสามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวานิพาวานิพานังสารนังกัสสา มิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสา สัมปันโนสัทธัมมสารถิ เทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวาติสวากขาโต
เพิ่นสิได้
นะโมตัสสะ
เชิญพระพุทธเจ้าขึ้นแท่นพ่อแม่ออก
ภะคะวะโต อะระหะโต
เชิญพระพุทธรูปขึ้นแท่น
สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ภันเตภะคะวา อัมเหหิ
อืม
สุคันโททะเกหิ
สุกันติตะเกหิ
นานาสกละ
อนาสกละ
ภูเตหิ
อุเตหิ
สกตวา
สกตวา
คลุกตวา
อโลกตวา
อภิสินจิโต
อภิสินจิโต
อิธานิ
อิธานิ
มะยัง
มะยัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
ลัตตานัทธะ
ปัตตนาถา
สังฆาตัง
สังฆตัง
บัลลังกัง
บัลลังกัง
อรุณหิอลุยหิตุง
อโลหิตุง
อาราธนัง
อนัตถนัง
กะโลมะ
อโลมา
สาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาขึ้นแทนเด้อเอา
ตอนนี้ก็ได้อาราธนาขึ้นแทนสำเร็จแล้วเนาะพ่อแม่ออก
<laughs> อาโยคันมาในคารวะ
กะขั้นตอนต่อไปก็คารวะ คารวะพระประธานแล้วก็ ผูกแขนเนาะพ่อแม่ออกที่ได้
วันนี้เมื่อราธนาพุทธเจ้าประดิษฐานไว้บนเดิม
เฮ็ดได้ทำเพิ่นแล้วก็สลังพังพาดเพิ่นแล้วก็เพิ่นอโหสิกรรมเพิ่นเนาะ
เลกราธนาเพิ่นลงมาทรงโสดแต่เฮาก็หยุดเพิ่น ด้วยน้ำอบน้ำหอมเวลานี้มีเตมาบูชาสักการะดอกไม้ธูปเทียนได้ผู้ใดอยากได้บุญก็มาขอพรนำเพิ่นปีใหม่ศักดิ์สิทธิ์นิมิตหมายให้แต่เฮาอยู่ดีมีแฮงอ่ะ เออ เอาเอาว่ามื้อนี้เห็นว่าผู้ได้ยินก็ได้ยินผู้ได้ยินก็บ่ได้ยินก็ไปเวียกแล้วเฮ้ยไปเก็บข้าวแล้วกูมือมาก็เข้าก็มันสิละก้อยมาเลย ญาติเอาเข้าแล้ว ดังนั้นจึงว่า คันเรือก็ตามคันเฮาประชุมกันแล้ว
น้อย อ่าพร้อมโดยเอาตนญาติโยมแล้วเออมาผูกคอต่อแขนประธานสมมาบาสี เออแล้วบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเนาะเออให้ประธานจงสูงทรมพาวทรยาวทรมตามเป็นลมโพมไส้เอาตนญาติโยมเนาะ
อย่างว่าในเบิ่งกันไปนี่แหละ
อยู่ในว่าพุทธศาสนา อ่าพร้อมได้สามเณรเนาะเออทุกอาทุกโอ
เออกันสุขภาพดีก็อยู่ได้ สุขภาพบ่ดีก็ไปเลย <laughs> แปลงไม่ได้ก็ไปเลยเออ เอามอบเอาซาซาเลยแม่
ซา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 
เอาซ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 าธุ
ซาตีก้องเลย
โอชุมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็จึกมัดแขนมาสิหด หดอย่างยังเศร้าหดมื้อนี้
เจ้าโฮด
เศร้าหดมีแต่มัดแขนแหละแล้ว
น้ำหอมน้ำหอมนี่แต่ประธาน
หดพระธาตุพุ่นนะ นี่ไปลิ้นไปอ่ะให้เขาทรงไว้อยู่
เออบ่ทานเลย
เออบ้า
และอันนี้เข้าก็มาใส่เลย
ตอนนี้เพิ่นก็จะได้ผูกแขนนะพ่อแม่ออก
เขาก็เอามาเจอเขาอีกทุกเธอ
เออบ่
ผูกแขน
ทุกเจอ
ทานเลย
เดี๋ยวเราก็จับมือประธาน
ไปดอนตามคำไปตามไกเกลก็แม่ประธาน
เฮ้ย จับแขนประธานเลย
สวัสดีจะ
เออ
ประสาทเมืองซ่อน เงินคำกองแก้วจริงทุกสิ่งเงินตาลายประสาทมาไว้
เอา อันนี้ก็ผูก
เงินคำดอกไม้เกียนคำเสียคำลำลายมาลายพร้อม
เอาผูก
ให้ประธานให้ได้ลูกน้องหอดแสนคนคอยเครื่องเครื่องสับผลดวงพันแพ้ว
ผูกไว้ ไว้ไว้ไว้
คือได้ยาเป็นแก้วสามประการเครือโยนะ
ลงไว้ไว้ไว้ พอแล้วกราบนะพอแล้ว
สุขาภละเด้อประธาน
อย่ากราบดูกระโดดสิรอด ผูกรถผูกรถ มันยืนมันยืนแล้วก็แล้ว
เออให้พ่อท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้ว
จังหวัดนี่แหละ
ขังพลัง
ย่างไปทางหน้าก็ถอยทางหลังเลย ข้าวอย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดทางให้เขาเฮ็ดเด้อท่านก็ ได้ไปเมืองแก้วเจ้าแล้วคือนิพพานไป เออ มันยังมีแนวคล้องอยู่ให้มองคนมีกระตา
แมวก็มาได้
เอามัดพี่มัดโจไปมัดโจไปมัดไปโจนั่นคนละเส้นคนละเส้น
มาจั่วเออ ได้อัน
ไป ไป
Jobang มา Jobang มา
มัดโจบ้างก่อน
ได้ติดเข้าก็เข้าประธานยกขึ้นไปเข้า
เอามัดเอา เอานี่มัดมามัด
จะลอย
เออเอา
อ่า
ตั้งมาไม่ออก มัดมัดมัด
มัดมัด
คนละเส้น กินได้ได้
เด้อเงินคำคำแก้วก็ไหลมาเทมาเฮ็ดช่องยูทูบเด้อได้เงินได้คำแน่ Jobang ก็ได้
สาธุ
เออ
ไม่เอาไปทำ
ก็เด้เอาหน่วยเด้โก้โก้
ไม่ไปนำ
ไปผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยเจ้ามือ
โจมานี่
เออ
เอาพูดมัดพูดมัดเดี๋ยวพูดละเส้นเลยยา เอาละพูดละเส้น
เก่งได้หมด
เลย พูดละเส้นไป
มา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  นั่งเป็นแถวตอน เออนั่งเป็นแถวเลย
เอาทำบ้าง
อ้าว
ขออนุญาตบัตรขับเด้ออ้าว แล้วเอ้ยอาศัยไปเพิ่งได้ เข้มแข็งวัดว่า
เอาความพามา
ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูบาอาจารย์แล้วละวะชาวป่ายเลย
เอาอย่ามาเออ
เราใครเนี่ยเอา เออจะน้อยจะน้อยใหญ่เป็นผูกแขนเนอะ
แล้วให้อยู่ดีไม่แห้ง
พดไปอยู่วัดเก้าคนแล้ว
เออเอาสาธุ
เป็นหลายอยู่ฮั่น
จะแรงฟูแล้ว นี่สิครับไม่ออกไม่ได้ผูกบ่ อยู่พระข้าวพระทานชั้นนะกันคารวะ
ก่อนได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
นี่บ่
นั่นมาท่านได้นะ
เนี่ยไม่เชื่อพาจะแห้งไหมเด้อยังตัวแรงเบิ่ง
นี่นี่นี่เอาดิ
เดี๋ยวจูจูมือนี่
ยังยังยังน้อยนึกเอาไม้เด้อพาจะแห้ง เออจัว
แล้วผู้นี้แล้วมาท่านได้
นี่เอานี่นี่ใครนี่
นี่มา นี่เอาผู้นี้ก่อน เดี๋ยวมันจบ
พุทธศาสนา
เอา
สู่แล้วเป็นทาน
จั่วจั่วยังนี่
ศาสนาเด้อโยโน
จั่วสองมานี่ เอาเอา
ตอนนี้กำลังผูกแขนนะเพิ่นเดี๋ยวนะพ่อไม่ออก แขนเถอะจนนี้เทนเท่าครูบาอาจารย์ ตามไม่ออกประตนเฮา เพิ่นก็ได้มาผูกคอต่อแขนตำราบาสี ครูบาอาจารย์เนาะก็เลย ได้จบพิธีนั่นแหละพ่อไม่ออก เออ ก็ ติดตามรับชมเมืองตอนต่อไปเนาะอันนี้คือว่าจบอันสงกรานต์ปีใหม่แหละจบการรดน้ำก็ มีการตำราบาสีกันเนาะแต่อันนี้ก็ได้คารวะ หยาดน้ำแล้วก็จบพิธีพ่อแม่ออก ตอนนี้เพิ่นก็จะได้คารวะแหละ คารวะแล้วก็พิธีหยาดน้ำ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสังฆมัทุโนภันเต รัตนาตเยมหาเทเลปมาเทนะทวาลตเยนะ กตัง สาพังอปาราทังขมาทุโนภันเต รัตนาเตนิปมาเทนะทวารตะเยนะกตัง สาพัง
ส่วนคน ธรรมดา นี่ก็ได้ หาปัญญามีกว้าง อะไรก็ดีปีใหม่ให้มีแต่ความสดใส หายบาปหายกรรมหายภัยหายเวรแล้ว ขอท่านกับวุฒิกรรมหมดทุกอย่างอายุดีมีแห้งให้โชคให้ใสร่ำรวยมันยืนทุกผู้ทุกคนเด้อ ยาจาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาการังอิวเมวะอิโตทินัง
ก็จะได้หยาดน้ำแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปนี่ก็ได้
เปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิงจตุสเปปุรินตุสังกปาจันโตปนารโสยตามณิโสติรโสยถา
ปิติโย
ติโย วิวัสันตุสัพพะโลโควินัส
วิวัสสันตุสัพพะโลโก วินัสสันตุมาเตภวันภวันตรายโย
ตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีติกา
ติกา
ปัจจานิโนจัตตารโอธรรม
ปัจจานิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปัจจันติอายุวันโนสุขัง
ภาลัง
ภา ลังยัตนามายัญจะโคตากินากินาสังฆมิสุบาริติตา
ทากินากินาสังกัมมิสุปริติตาติกาลตังอิตายาสตานาโส
หิตายาสัตนาโส ปะกปติโสยติธัมโมจายังนิสัส
ปฏิโสยติธัมโมจาอายังนิสสิโตเปตานาปุสสะจักตาอุลาลาภาลัน
กตาอุลาลาภาลันปะกันติ
ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ได้จบพิธีแล้วเนาะพ่อแม่ออกกาขอบมกขอบเจอที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของ
อายังพหุกระนิยา สาธุพัน
Jobang กะ
โลกัสสะญาตนังสักโลกัสสะ
อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านเนาะ
อายังรัตนังสักโลกัสสะเทวตารัตนัง
ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ คำเลยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยออกตนญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ
อันทางบ้านใหญ่ก็ไม่ได้อันนั้นเนาะ
มื้อนี้ก็สิได้
บอกให้ยาแลมา เป่ามาตบผ้าตอนบ่ายบ่ตา
จบไว้เพียงส่ำนี้ต่อกันคลิปหน้าเนาะ
บ่ายโมงหนึ่งเออตบผ้า
อำลาพาจากพ่อแม่ออกทุกคนทุกท่านสาธ
เออก็อย่างใหญ่
ุ
<laughs>